ราชินีไม้เท้า The Star นะคะ หลังจากที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ในตอนนี้พลังงานที่เขาย้อนมองกลับมาที่คุณน่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ให้ความรัก มีความอบอุ่น แล้วก็มีเสน่ห์โดยธรรมชาตินะคะ พลังงานตัวนี้บางทีมันอาจจะเกิดหลังจากที่คุณ move on หรือว่ากลับมารักตัวเองได้แล้วก็เป็นนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานความรักที่มันเกิดจากการที่คุณสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง เขาสัมผัสถึงพลังงานนี้นะคะ เขาหรือเธอที่เดินจากคุณไปเนาะ ราชินีไม้เท้านะคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูด แล้วเป็นในลักษณะที่พอเขามองย้อนกลับมามองคุณอีก เขาแทบไม่อยากที่จะละสายตา เขาเห็นความมีเสน่ห์ เห็นความน่ารัก เห็นความมีสง่า และรู้ว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มีความเป็นผู้นำ โดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ มองว่าในเรื่องของการงานคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ ทีนี้นะคะ The Star คุณอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็เป็นได้นะคะ The Star นี่ก็คือพลังงานความสุขของคุณน่ะ ความสดใสนะคะ มันเหมือนกับตอนนี้เหมือนเขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่มีเยื่อใยกับเขาแล้วแหละ <laughs> ประมาณนั้น เพราะเขาเห็นคุณมีความสุขไง บางทีมันอาจจะเป็นพลังงานหลังจากที่พอเขาเลิกกับคุณเนาะ มันอาจจะเป็นหลังจาก 3 สัปดาห์ผ่านไปนะคะ หรือว่า 3 เดือนผ่านไปเนาะ คุณรู้สึกดี คุณ move on ได้ คุณเริ่มกลับมารักตัวเอง ทำอะไรเพื่อตัวเอง พอเขาคนนี้นะคะ มองย้อนกลับมาแอบส่องแอบดูคุณนะคะ เขาเห็นคุณว่าคุณเองอะมี